รถบอกกูหน่อย ไม่ไม่ได้ห่วงลูกเลยนะต่ายเนาะ นั่นไง เป็นไงล่ะจ้าพี เป็นไงกูบอกแล้ว เละทั้งคัน
โอ้ย
กูบอกมึงแล้ว กูบอกมึงแล้วมึงฟังกูไหม เป็นไงกูบอกมึงแล้วมึงฟังกูไหมอะ
เอาเลยไม่เป็นไร
โอ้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 โอ
เอาเลย้ไม่เป็นไร
โอ้โอ้ลูกโอ้ โอ้ลูกโอ้ไม่เอาแม่แม่โอ้โอ้ไม่เอา ชี้เป็นไงมั่งลูกเป็นไง เป็นไง เป็นไงเป็นไงกูบอกมึงแล้ว
เอาลูกพ่อหาพ่อก่อนนะ เอาชี้หาพ่อก่อนนะ โทรศัพท์โทรหาประกันก่อนนะ ที่เราร้องเบอร์ก่อนลูก จี้จี้จี้มาหาพ่อเร็ว
พอแล้วหยุดเลยมึงไปไกลเลย
ลงมาก่อน
กูบอกแล้วใช่ไหมไม่ให้มึงเล่น มึงเล่นนี่อะไรกัน มึงรู้ไหมกูไม่กอดลูกมึงจะไปยังไง
มาที่หาพ่อมา โทรศัพท์โทรหาประกันได้เร็ว